สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ supersub Thailand นะครับ ผมอัฐพงษ์เกษเมธีการุณครับ ประธานสโมสรนครราชสีมายูไนเต็ดครับ วันนี้ก็ได้รับคำถามจากทาง supersub นะครับ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการ รวมลีกนะครับ ระหว่างลีก T3 กับ T4 นะครับ จริงๆก็ได้ข่าวมาพอสมควรแล้วนะครับ ในเรื่องของการที่มีความคิดจะรวมกัน แล้วก็ในที่ประชุมก็มีการคุยกันหลายๆครั้งว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ซึ่ง ทุกครั้ง ก็ ก็เหมือนกันหมด นั่นก็คือว่าแต่ละคนก็คงยังไม่อยากรวมนะครับ โดยเฉพาะทีมสาม T3 เขาก็คงมองว่ามูลค่าทีมของเขาสูงขนาดนี้นะครับ แล้ว T4 จะมา มารวมกันเนี่ยมันคงเป็นไปได้ยากนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมนะครับ ผมเห็นด้วยนะครับ เห็นด้วยว่าเราควรจะมารวมกันได้แล้ว นะครับ เพราะว่าอะไร ไม่ได้หมายความว่าเราอยู่ T4 คุณก็อยากไปรวมกับ T3 เขา เพราะว่าคุณก็จะได้ไม่ต้องไปเลื่อนชั้น ได้ ได้ ได้อานิสงส์ของการเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติ ใน ในความคิดผม ผมไม่ได้ว่าอยากจะ อยากจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ผมมองว่าตอนนี้ผมอยู่ T4 ถามว่าเวลานี้เนี่ย ณ เวลานี้อยากจะขึ้นไปอยู่ T3 ไหม บอกได้เลยว่าไม่นะครับ ด้วยเรื่องของค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นเท่าตัว นะครับ สปอนเซอร์จะได้มากขึ้นไหม ผมว่าไม่ สโมสร เอ่อ สมาคม support เรามากขึ้นไหม ก็ไม่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมมองว่าณเวลานี้ T3 เนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงนะครับ คุณ ควรจะอยู่ ใน T3 เนี่ยให้น้อยที่สุด ถ้าเกิดใครที่อยู่ใน T3 นานเท่าไหร่ คุณก็จะเปลืองตัวมากขึ้นเรื่อยๆ หนึ่งคือค่าใช้จ่ายสูงขึ้น นะครับ การเดินทางที่ไกลขึ้น ภาระการจัดการ ตัวนักเตะเองก็ต้องการเงินเดือนที่สูงขึ้นในระดับเกรดของ T3 แต่ว่าการหารายได้ ผมมองว่าไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ เผลอๆ T4 อาจจะดู ดูใกล้ชิด ดูเป็น เป็นชุมชนมากกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว คน T4 ก็ไม่ได้อยากขึ้นไป T3 นะครับ คน T3 ผมเชื่อว่าบางทีมที่ ที่ได้พูดคุยกัน ยังอยากจะลดตัวเองลงมาอยู่ T4 ด้วยซ้ำไป เพราะว่าเนื่องจากค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นสูงจริงๆ เมื่อฉันขึ้นไปสู่ T2 ไม่ได้ ฉันก็ขอลงมาสู่ T4 ดีกว่า เพราะฉะนั้นแล้วยิ่งปล่อยไปเรื่อยๆ ผมมองว่า T3 จะมีทีมลดลงเรื่อยๆนะครับ พอทีมลดลงเรื่อยๆ มันก็จะเป็นช่องว่าง แน่นอน T4 ไม่สามารถจะก้าวข้ามไปสู่ T2 ได้ถ้าเกิดไม่ผ่าน T3 เพราะฉะนั้นแล้วสมาคมก็น่าจะมองเห็นถึง ถึงจุดนี้เหมือนกันว่าทำไม T3 มันถึง ถึงมีทีมน้อยลงเรื่อยๆนะครับ เมื่อมันไปต่อไม่ได้หรือว่ามีอุปสรรคผมก็มองว่าก็ควรจะแก้ไข นะครับ โดยวิธีใดวิธีหนึ่งนะครับ ทีนี้ไอ้การรวมกันระหว่าง T3 T4 ผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ทำได้นะครับทำได้เพียงแต่ว่าทางสมาคมเองก็ต้องดูแล T3 เขาพอสมควรนะครับถามว่าถ้าเกิดผมอยู่ T3 แล้วคุณจะมาเอาผมไปรวมกับ T4 โดยที่ว่าคุณไม่ดูแลหรือว่าไม่มีแนวทางให้เราเลยเนี่ยก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมาคมอยากจะจะจับสอง สองลีกมารวมกันสมาคมก็ต้องดูแล T3 เขาอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับเช่นอะไร ก็ณเวลานี้มูลค่าทีมนะครับมันอาจจะแตกต่างกันนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าในในทางทฤษฎีในทางการตลาดมันมีความแตกต่างกันอยู่เท่าไหร่สมมติเอาง่ายๆมูลค่าทีมณ T4 ตอนนี้สามล้าน T3 เขาอาจจะบอกของเขาห้าล้านหกล้านมันมีช่องว่างอยู่ประมาณ สองถึงสาม ล้าน สองถึงสาม ล้านส่วนนี้สมาคมพร้อมที่จะชดเชยให้เขาไหมนะครับ ถ้าชดเชยให้เขาผมเชื่อว่าทาง T3 เองก็น่าจะจะยอมรับได้นะครับอาจจะเป็นตัวเลขอ่ะสองล้านสามล้านในส่วนต่างของค่ามูลค่าทีมตรงนี้ ทางสมาคมดูแลให้กับ T3 เข้าไปหลังจากนั้นเราก็มาแข่งกัน ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองว่ามันก็เป็นแค่ปีแรกนะครับที่ที่จะต้องดูแลซึ่งจากหลังจากนั้นแล้วมันก็ก็มาเริ่มต้นใหม่ มาแข่งขันกันใหม่ นักกีฬา ผมเชื่อว่า T3 T4 สามารถเล่นด้วยกันได้ไม่ได้มีความแตกต่างกันขนาดนั้นนะครับประสบการณ์ในการทำทีม ก็อาจจะมีบ้างแต่แต่เชื่อว่าก็ไม่ได้ห่างกันขนาดจนที่ว่าแข่งกันไม่ได้เลย นะครับ ผมมองว่า ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับมันจะทำให้ ลีกภูมิภาคของเรายิ่งแต่ดูแล้วมันมันมันน่าเบื่อขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พอ T4 ก็ไม่ได้อยากจะขึ้น T3 การกระตือรือร้น การทำทีม ก็จะทำแค่ไปวันๆคอยผ่านไปปีต่อปีทำเพื่อแค่พอมีสปอนเซอร์เข้ามาแล้วก็บวกลบคูณหาร จบๆกันไปแต่ละปีนะครับความอยากจะก้าวหน้ามันก็ไม่ไม่มีแรงจูงใจเพียงพอ นะครับ แล้วก็คนที่อยู่ T2 เองนะครับ ก็รู้สึกว่าพอตกลงมาสู่ T3 แล้วมัน มันยังมี มันยังมีพื้นที่ให้เล่นอยู่นะครับจาก T2 ลงมา T3 ลงมา T4 มันก็ทำให้ความตั้งใจของของคนทำทีมเนี่ยลดน้อยลงเพราะมันมีบันไดหลายขั้นเกินไปนะครับคนอยากจะขึ้นก็ขึ้น ได้ยากกว่าจะขึ้นถึงชั้นบนคนอยู่ข้างบนก็รู้สึกว่าตกลงมามันก็ไม่ได้ตกจนสุดหรอกนะครับ เพราะมันยังมีอีกหลายขั้นที่จะรองรับ สำหรับเมืองไทยผมมองว่ามัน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 ไหลหลายลีกเกินไปนะครับควรจะกระชับให้มากกว่านี้เพราะว่าทีมของเราก็ไม่ได้เยอะมาก นะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเป็นไปได้ก็ถ้ารวมกันนะครับ ก็ขอให้สมาคมจัดการที่ที่ทำให้ T3 เขาโอเคลงตัวนะครับ ส่วนผมทีมเราอยู่ T4 ก็ยังไงก็ได้นะครับ จะเป็นแบบเดิมต่อ หรือว่าจะรวมกันแล้วทำให้ลีกมันมันมีชีวิตชีวามากขึ้นก็ก็ดีนะครับผม อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ส่วน ทางสโมสรอื่น หรือว่าทางทีมอื่นเขาจะเห็นอย่างไรและก็แล้วแต่นะครับ ก็ยอมรับซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ก็มีการคุยกันหลายๆครั้งนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นการคุยกันแบบว่าโอเคเอาเอา แต่ละทีมมาคุยกันโดยที่ว่าไม่ไม่มีตัวแปรเรื่องของของเงินนะครับ หรือว่าค่าชดเชยมา มาเป็นจุดที่ทำให้ทุกทีมเข้ามาพูดคุยกันได้ง่ายขึ้นนะครับผม ก็ในนามของสโมสรนครราชสีมายูไนเต็ดนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ ให้พื้นที่ได้แสดงความคิดเห็นนะครับ ในเรื่องของการรวมลีกนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็หวังว่ามันจะดีกว่าเดิมนะครับ สู้ๆครับผม สวัสดีครับ